เขาจะไม่คิดถึงลุงตู่กันได้ยังไงล่ะคะในเมื่อเขาได้มีผลงานในการยกระดับคมนาคมค่ะปรับปรุงโครงสร้างคมนาคมทั่วประเทศค่ะรองรับการพัฒนาตัวเมืองนะคะไปในจังหวัดต่างๆต่างๆค่ะสร้างมอเตอร์เวย์ข้ามจังหวัดไม่รู้กี่จังหวัดต่อกี่จังหวัดต่อกี่จังหวัดไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคอีสานภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคต่างๆรวมทั้งแม้กระทั่งบางบัวทองไปกาญจนบุรีด้วยค่ะนั่นแหละค่ะนอกจากนั้นและยังมีการเพิ่มงบประมาณในการจัดการทางด้านการยกระดับคมนาคมเป็นอันดับสองรองจากเอเชียนะคะแล้วเป็นอันดับหนึ่งนะคะคู่ขี้กับทางจังหวัด ประเทศสิงคโปร์ด้วยและนอกจากนั้นยังมีจัดสรรงบประมาณเพิ่มอีกประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อยกระดับคมนาคมแต่ปรากฏว่าพอเศรษฐีทวีไส้มาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปไม่ได้หาอะไรสักอย่างเลยอะค่ะ เขาจะไม่ยกมือให้กับลุงตู่ได้อย่างไรจะไม่คิดถึงลุงตู่ได้อย่างไรล่ะคะในเมื่อรถไฟฟ้าหลายสายค่ะจริงๆจะต้องประสบความสำเร็จอีกประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีข้างหน้าแต่ปรากฏว่าแปดปีลุงตู่ค่ะแกเสร็จไปประมาณเก้าสายค่ะโดยเฉพาะเปิดใช้แล้วแปดสายค่ะรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดกิโลเมตรค่ะหนึ่งร้อยสามสิบหกสถานีค่ะอยู่ระหว่างการก่อสร้างอีกสี่สายค่ะรวมทั้งสิ้นประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งสากิโลเมตรค่ะเพราะฉะนั้นเป็นการเชื่อมต่อโครงข่ายคมนาคมระดับชีวิตของคนเมืองยกระดับชีวิตของคนเมืองค่ะไม่ต้องจะต้องไปเอื้อเจ้าสัวรถไฟสายใดค่ะและก็ไม่จะต้องโฆษณาอีเรื่องยี่สิบตลอดสายค่ะแต่อันนี้กูไม่ต้องโฆษณายี่สิบบาทตลอดสายค่ะแต่ว่ายกระดับเปิดเข้าไปแล้วประมาณแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่สายค่ะแทนที่จะสวดความสำเร็จในอนาคตประมาณตอนที่หลังจากลุงตู่ตุยไปแล้วค่ะแต่นี่เสร็จเมื่อตอนที่ลุงตู่อายุแค่ประมาณไม่ถึงเจ็ดสิบปีประมาณแค่หกสิบห้าปีเท่านั้นเองค่ะ เขาจะไม่คิดถึงลุงตู่ได้อย่างไรคะในเมื่อนโยบายทวงคืนผืนป่า ลุงตู่ใช้เจ้าหน้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในพวกพี่ๆทหารพวกพี่ตำรวจและพวกพี่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ต่างๆไปดำเนินการทวงคืนผืนป่าได้แล้วสองร้อยเก้าสิบสามแห่งรวมพื้นที่ทวงปืนขืนป่านะคะทวงคืนผืนป่าทั้งหมดสี่ ล้านเก้าแสนไร่เกือบห้าล้านไร่ทั่วประเทศไทยแล้วจำได้ไหมคะว่าพี่ๆทหารไปนะคะพูดแล้วก็ไปไล่ไอ้พวกที่รุกล้ำผืนป่าต่างๆบนภูเขามันก็ไปสร้างบนพื้นที่เอียงสี่สิบห้าองศามันสร้างหมดเลยทั้งๆที่การที่จะไปต้องสร้างรีสอร์ทหรือสร้างบ้านเกินพื้นที่ยี่สิบห้าองศาสร้างไม่ได้เลยนั่นคือผืนป่าทั้งนั้นนั่นแหละค่ะนโยบายทวงคืนผืนป่ามาจากนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เขาจะไม่คิดถึงลุงตู่ได้อย่างไรล่ะคะก็แกนั่นแหละค่ะเป็นคนแก้กฎหมายประมงโดยเฉพาะพวกแก้ประมงผิดกฎหมายแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวจนทำให้ทั่วโลกเนี่ยนะคะได้มีการยกระดับว่าเราเนี่ยใส่ใจในเรื่องเกี่ยวกับประมงผิดกฎหมายจนกระทั่งทำให้ทุกอย่างอยู่ในร่องในรูของกฎหมายเขาก็เลยคิดถึงลุงตู่กัน ไม่ใช่ว่ามีปัญหาเรื่องปลาหมอคางดำในทุกวันนี้แล้วก็แก้ไม่ได้ เขาจะไม่คิดถึงลุงตู่ได้อย่างไรในเมื่อ นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนี้เนี่ยอยู่มาเกือบจะสิบเดือนเก้าเดือนเอ่อเกือบจะครบหนึ่งปีแล้วยังไม่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจทอร์นาโดพายุหมุนอะไรสักอย่างหนึ่งยังไม่สามารถในการที่จะหาเงินเข้าประเทศอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ผลาญเงินผลาญเงินผลาญเงินแต่ ลุงตู่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครอบคลุมประชาชนกลุ่มเปราะบางสิบสี่ล้านคนแล้วก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจในทุกๆรอบทุกรอบทุกรอบทุกรอบและทุกเดือนมีเงินหมุนเงินหมุนเงินหมุนพอเงินหมุนไปสู่คนประมาณสิบสี่ล้านคนนั่นแหละค่ะพายุทอร์นาโดยิ่งกว่าโคตรพ่อโคตรแม่ทอร์นาโดซะอีกค่ะเพราะว่าเงินมันหมุนไปเงินมันหมุนไป สี่จุดห้า รอบเท่ากับเศรษฐกิจจะไม่ซบเซาค่ะ เขาจะคิดถึงลุงตู่ไม่ได้เชียวหรือคะในเมื่อลุงตู่เขาทำโครงการโครงการประชารัฐยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยสู่อนาคตโครงการประชารัฐมีอะไรอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับภูมิทัศน์ริมคลองหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครคลองน้ำเน่าเน่าชิบหายตายห่าเน่าแล้วเน่าอีกเน่าเน่าเหลือเกินยกระดับคุณภาพชีวิตคนริมคลองสร้างบ้านคนริมคลองยกระดับขึ้นมากลายเป็นบ้านไฮโซริมคลองแล้วก็ไม่ต้องทิ้งขยะริมคลองยกระดับขึ้นมาน้ำไม่ท่วมแล้วก็กลายเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวประเทศไทยอีกคำลบหนึ่งรวมทั้งคลองโอ่งอ่างด้วยนะคะ เขาจะไม่คิดถึงลุงตู่ได้อย่างไรเขาเพิ่มพื้นที่สีเขียวไปประมาณทั้งหมดประมาณสองร้อยห้าสิบเก้าไร่ปอดใหญ่ของคนกรุงเทพเพิ่มพื้นที่ป่าสวนป่ากิติให้คนนะคะไปเดินเล่นไปขี่จักรยานเล่นพวกดารานางเอกอีพวกดาราช่องสามไปวิ่งเส้นไปวิ่งเล่นที่สวนป่ากิติกันคุณไม่เห็นหรอคะทำคอนเทนต์กันเต็มเลยนะคะเพิ่มพื้นที่สีเขียวเป็นปอดให้กับคนกรุงเทพและนอกจากนั้นเยียวยาประชาชนจากผลกระทบของโรคระบาดโรคหาโควิดทุกกลุ่มผ่านโครงการเราชนะคนละครึ่งด้วยมาตราสามสิบสามเรารักกันและนั่นแหละค่ะทำให้ประเทศไม่วิกฤตและก็เป็นอันดับหนึ่งของการแก้ไขปัญหาฝ่าวิกฤตโควิดเพื่อปรับในเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจให้ทัดเทียมทั่วโลกและเป็นอันดับต้นของโลกในการรับมือเรื่องเศรษฐกิจนอกจากนั้นแล้วยังมีการจัดการรับมือโควิดรัฐบาลรับมือโดยการนะคะอย่างเต็มกำลังให้คนไทยฉีดวัคซีนหนึ่งร้อยสี่สิบสามล้านโดสโดยที่มากกว่าใครในชาติใดๆในโลกนี้ประเทศมั่นคงมีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศ เป็นอันดับสองของเป็นอันดับสิบสองของโลกเป็นอันดับสองของเอเชียแต่ว่ามีมูลค่าทองคำเป็นทุนสำรองไว้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยสูงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศอาเซียนอันดับสองรองจากประเทศจีนในเอ อาร์ ในเอเชีย นอกจากนั้นแล้วยังเป็นประเทศที่มีการพัฒนาอย่างยิ่งนั่นก็คือสามารถสร้าง ดวงอาทิตย์เป็นของตัวเองเพื่อเป็นวิทยาการที่ก้าวหน้าเป็นวิทยาศาสตร์ที่ก้าวไกล และค่อมอยู่บนหัวโคตรพ่อโคตรแม่มึงแล้วและนอกจากนั้นแล้ว ระหว่างที่อีตุ้งติ้งโคตรพ่อโคตรแม่อีตุ้งติ้งขายสัมปทานของรัฐดาวเทียมไทยคมให้กับบริษัทเตมาเซกไป ทั้งๆที่เป็นสัมปทานของรัฐนะแต่โคตรพ่อโคตรแม่มันได้สัมปทานนั้นไปแล้วก็ขายบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นให้กับบริษัทเตมาเซกของสิงคโปร์แต่ปรากฏว่าลุงตู่ใช้เวลาแปดปีสร้างดาวเทียมดวงใหม่ขึ้นมาอีกสองดวง เคออสอะไรนั่นน่ะสองดวง แล้วก็โคจรอยู่บนหัวของพวกมึงโคตรพ่อโคตรแม่มึงโคจรอยู่บนหัวนั่นคือวิธีการที่ก้าวไกลและนอกจากนั้นยังจับมือกับประเทศโคเรียเกาหลีใต้ เพื่อที่จะเป็นประเทศไทยสร้างฮับในพื้นที่เพื่อที่จะรองรับ ในการเป็นบริษัทส่งออก ทางด้านพวกชิ้นส่วนยานอวกาศซึ่งประเทศในเอเชียจะต้องมีการส่งยานอวกาศ นั่นคือสิ่งที่รัฐบาลลุงตู่เขาทำขอโทษนะคะที่พูดมาทั้งหมดนี้ยังไม่หมดนะคะและนอกจากนั้นยังเป็นเส้นทางรถไฟทางคู่มึงเห็นไหมคะ ทะลุ ภูเขาที่จังหวัดสระบุรีทะลุภูเขาที่จังหวัดสิงห์บุรีทะลุภูเขาไปถึงจังหวัดแพร่ทะลุภูเขาไปถึงจังหวัดพะเยาทะลุตรงข้างหลังมหาวิทยาลัยม.พะเยาทะลุไปถึงเชียงรายเชียงแสนนั่นแหละค่ะรถไฟทางคู่ มีรถไฟเส้นยาวจากที่กูเกิดมาจนกระทั่งอายุจะปาเข้าห้าสิบแล้วยังไม่มีรัฐบาลชุดไหนทำพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคนนี้เป็นคนทำขอโทษนะคะดิฉันอยากจะภาคภูมิใจมากคือเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดิฉันดรมัลลิกาบุญมีตระกูลนั่งอยู่เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ช่วงระยะเวลาสี่ปีกับรัฐบาลของเขาด้วยค่ะปรบมือค่ะ ฉันภาคภูมิใจมากที่ฉันเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ ในยุคที่ลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีนี่คือเป็นความภาคภูมิใจของฉันของฉันค่ะ มึงพูดมาสิคะว่าตรงไหนคะ ที่รัฐบาลลุงตู่ไม่ได้ทำให้กับประชาชนเรื่องไหนมึงบอกมาสิคะเรื่องไหนดรมัลลิกาด่าได้กูด่าเลยนะคะ เรื่องไหนที่ดรมัลลิกา ติงได้ดรมัลลิกาเดินไปหาแล้วกูก็พูดเลยนะคะพูดเลยนะคะท่านนายกรัฐมนตรีคะหนึ่งสองสามสี่ห้าฉันเคยพูดแบบนี้เลยนะคะ เป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีที่เข้าถึงง่ายที่สุดแล้วนะคะไม่ใช่เข้าถึงยากที่จะต้องเข้าไปในบ้านจันทร์สองแล่ ที่จะต้องเข้าถึงจันทร์สองแล่ได้แค่อีพวกบริษัทพลังงานเท่านั้นไม่ใช่นะคะแต่ลุงตู่เข้าถึงได้ทุกหมู่หัวโตคนเรือน